ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ທັກທາຍ FC ພີ່ນ້ອງສອງຝັ່ງໂຂງທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ພວມເລີກຈາກວຽກມາนะครับ ທັກທາຍພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທນຳເດີ້ຄັບ ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ ລວມທັງ FC ພີ່ນ້ອງໄທລາວທີ່ຕິດຕາມຢູ່ທົ່ວໂລກ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຢູໂຣບ ແລ້ວກໍທາງອາເມລິກາนะครับ ตอนนี้ทางเมืองไทยก็น่าจะประมาณ 6 โมงเช้านะครับ เมืองไทยเมืองลาวนะครับ ทางแคนาดาก็พวมเลิกงานนะครับ หลังจากมื้อนี้เมื่อยครับพี่น้อง เมื่อย เพราะว่าตื่นเช้าเนาะ ไปเรียนหนังสือ แล้วก็ขับรถไปเฮ็ดงานต่อนะครับ เลิกงานมาจอดรถนะครับ ยังบ่ทันได้ขึ้นบ้านนะครับ ก็เลยมีประเด็นนะครับ สิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ เกี่ยวกับประเทศ สปป ลาว หรือว่าประเทศคอมมิวนิสต์ลาว ถ้าเปรียบเทียบนะครับ เรื่องนักเรียนนักศึกษาใน สปป ลาวเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบใส่ประเทศอื่นนี่ก็ถือว่ายังแตกต่างนะครับ เรื่องการโกง การคอร์รัปชันนะครับ เรื่องนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ สมมุตินะครับ สังเกตในประเทศลาวเนี่ย คนลาวที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่ฟังคลิปนี้ก็จะเข้าใจนะครับ ก็จะรู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใน สปป ลาวนะฮะ นักเรียนในลาวเนี่ย นักเรียนแลกเปลี่ยนที่ได้ทุนรัฐบาลไปเรียนเวียดนาม ไปเรียนจีน รัสเซียนะครับ ในสองสามประเทศนะครับ ที่เป็นพันธมิตรกับคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย ส่วนมากนะครับ สังเกตคนที่ได้ทุนนะครับ คนจนๆ ลูกชาวบ้านทั่วๆ ไปเนี่ย ไม่มีโอกาสนะครับ ไม่ได้รับโอกาสนี้เลย ส่วนมากคนที่ได้ทุนได้รับโอกาสก็จะเป็นแต่ลูกเจ้าลูกนาย มีแต่ลูกเจ้าลูกนายทั้งนั้นเลย ไม่มีลูกคนจนๆ นะ ลูกคนจนเนี่ย จะสอบ ในภาษาลาวเขาเรียกว่าเสังนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าสอบ ภาษาลาวคือเสังนะครับ สอบยังไงก็ไม่ติดนะครับ เราไปเช็คดูเลยนะครับ นักเรียนแลกเปลี่ยนในลาว มีแต่ลูกเจ้าลูกนาย มีแต่ลูกคนมีเงินนะครับ ลูกคนจนๆ เนี่ยไม่มีครับ สอบยังไงก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่าไม่มีเส้น ไม่มีสายนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบใส่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อย่างเช่นประเทศไทยเนาะ นักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ย คือตามที่เราดูในข่าวไทย สื่อไทย ทีวีไทยเนาะ เราก็จะเห็นว่าเด็กๆ นะครับ ลูกชาวบ้านทั่วๆ ไปนะครับ ถ้ามีความรู้ มีการศึกษา ก็เห็นมีข่าวนะ ออกข่าวนะครับ สอบติดได้ทุนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ ไปเรียนต่างประเทศได้ทุนจากรัฐบาลนะครับ อันนี้คือเขาเปิดโอกาส คือเขาไม่มีการเล่นเส้นเล่นสายใต้โต๊ะใต้เตียงเหมือน สปป ลาวนะครับ แต่ในลาวเนี่ย พูดตรงๆ นะครับ อย่าว่าแต่ สอบนักเรียนแลกเปลี่ยนได้ทุนจากรัฐบาลเลย ขนาดนักกีฬาเนี่ย เอาตรงๆ นะครับ นักกีฬา นักบอล หรือว่าจะเป็นนักตะกร้อก็แล้วแต่นะ ถ้ามีการคัดกันจริงๆ อ่ะ คัดกันทั่วประเทศน่ะ ผมเชื่อว่าคนจนๆ ที่อยู่นอกเมือง หรือแถวต่างอำเภอต่างเมืองอะ ต้องได้ติดทีมชาติ ต้องมีคนที่เก่งนะครับ แต่ส่วนมากเวลาสอบนะครับ คัดตัวทีมชาตินะครับ เป็นตัวแทนประเทศอย่างเงี้ย ก็ส่วนมากก็จะเอาตั้งแต่คนในเมืองอะ นึกออกไหมนะครับ เอาแต่คนในเมือง คนต่างจังหวัดไม่มีโอกาสเลยนะครับ อันนี้คือกำลังจะบอกว่าใน สปป.ลาวเนี่ยนะครับ เรื่องการศึกษา คนที่ยังไม่เข้าถึงการศึกษาก็เยอะนะครับ คนที่ขาดโอกาสก็เยอะ ทั้งๆ ที่มีความสามารถ แต่ไม่มีโอกาสเลยที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศใน สปป.ลาว ยาก ระบบการศึกษาในลาวเนี่ย คนบ้านนอกนะครับ ในต่างจังหวัดกับคนในตัวเมืองเวียงจันทน์ โอกาสมันต่างกันมากๆ นะครับ นี่แหละมันเฮ็ดให้ประเทศล้าหลัง มันเฮ็ดให้ประเทศบ่พัฒนา เพราะว่าระบบการศึกษามันยังไม่ครอบคลุมไปทั่วทุกจังหวัดใน สปป.ลาวนะครับ มันแตกต่างกันมาก ผมเห็นมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเกิดที่ลาวแล้วก็เรียนที่ลาวเนาะนะครับ พอจบ ม.6 มาแล้วก็ผมก็มาต่อที่ประเทศไทยนะฮะ ผมรู้เลยนะครับว่าคนลาวนี่เรียนที่ประเทศลาวนี่ ส่วนมากนะครับ สังเกตคนต่างจังหวัดในลาว ส่วนมากเรียนเอาแค่เต็มที่นะ ถ้าถึง ม.6 นี่ถือว่าเก่งนะครับ ส่วนมากเนี่ยไม่ได้คาดหวังนะครับ ส่วนมากไม่ได้คาดหวังเลยที่จะเรียนต่อ อยากเป็นแพทย์ เป็นหมอ เป็นพยาบาล คือเขารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ เขารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่ เอาง่ายคือใน 100 คนเต็มที่ไม่เกินสองคน เผลอๆ ไม่มีเลย ถ้าเราไปเช็คนะ ไปเช็คคนที่สอบติดหรือว่าได้รับตำแหน่งนะครับ ล้วนแต่เสียเงินหมดเลย คุณถึงจะได้เป็นพนักงานรัฐ ได้ทำงานกับรัฐบาล ตำแหน่งต่างๆ นะครับ เป็นพนักงานหรือว่ารัฐกรของรัฐ ล้วนแต่มีการจ่ายหมด ยัดเงินหมดทุกคนนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากให้ไปฟังคลิปเก่าๆ ของเจ๊นางนะครับ ก่อนที่เจ๊นางจะวางมือหรือว่าไม่พูดเรื่องวิพากษ์วิจารณ์สังคมในลาว เนื่องจากว่าเจ๊นางอาจจะโดนอย่างที่ผมเล่าในคลิปก่อนนะครับ โดนเรียกนะครับ เรียก ถ้าภาษาไทยก็คือไปปรับทัศนคตินะครับ ไป เอาง่ายคือห้ามอะนะครับ ถ้าพูดต่อก็คือโดนอะนะครับ พูดต่อก็คือโดน คนในประเทศลาวเมื่อก่อนเนี่ย ติดตามเจ๊นางเยอะนะครับ หลังจากเจ๊นางออกมาพูดไลฟ์สดนะครับ พูดเรื่องปัญหานี้แหละนะครับ ออกมาเปิดโปงพูดความจริง โดนคนในรัฐบาล คนเสียผลประโยชน์ ลูกเจ้าลูกนายนะครับ มาพิมพ์เขียนด่าเจ๊นางเลยนะ เขียนด่าเต็มหมดนะครับ เวลาไลฟ์สด เดี๋ยวไปฟังคลิปเจ๊นางนะครับ ว่าเจ๊นางพูดยังไงบ้างนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ທີ່ເຂົາມາເມັ້ນດ່າກູນີ້ນະ ໜຶ່ງ ແມ່ນລູກເຈົ້າຫຼານນາຍບາງຄົນທີ່ຂາດຜົນປະໂຫຍດ. ສອງ ເຟສປອມເນາະ ສອງລະແມ່ນເຟສປອມ. ຄັນມັນບໍ່ແມ່ນຄວາມຈິງ ມັນກໍບໍ່ຄວນທີ່ຈະເດືອດຮ້ອນຕິ. ມັນກໍຕ້ອງແມ່ນຄວາມຈິງ ສູຈັ່ງເດືອດຮ້ອນ. ກູເວົ້າຖືກບໍ່? ຫຼືຊິຖຽງກູວ່າກັບການທີ່ແບບວ່າ ອັນຕົວເລກໄປຮຽນຕ່າງປະເທດ ໄດ້ຈ້າງເອົາ ໄດ້ເອົາເງິນຊື້, ຈ້າງເຂົາເຮັດວຽກ ໄດ້ເອົາເງິນຊື້ ຫຼືວ່າຈ້າງ <coughs> ເປັນລັດຖະກົງລັດຖະກອນອັນນີ້ໄດ້ເອົາເງິນຊື້, ຈ້າງເຂົາເປັນພະນັກງານທະຫານຕຳຫຼວດໄດ້ເອົາເງິນຊື້, ມັນແມ່ນຄວາມຈິງບໍ່? ກູຖາມແດ່ ມັນເປັນຄວາມຈິງບໍ່? ສູຈັ່ງເດືອດຮ້ອນຊະເຫຼືອເກີນ ຈະເຂົ້າມາດ່າກູໂພໆໆເອົາແທ້ວ່າ. ຖາມແດ່ ມັນເປັນຄວາມຈິງບໍ່? ມັນເປັນຄວາມຈິງບໍ່? ສູຈັ່ງເດືອດຮ້ອນ. ຄັນມັນບໍ່ເປັນຄວາມຈິງ ສູບໍ່ຄວນຈະເດືອດຮ້ອນ, ສູກໍຄວນຢູ່ເສີຍໆ. ຫຼືວ່າດຽວນີ້ເນາະ ຖືກຂັ້ນເທິງເພິ່ນຖືກກວດສອບແຮງເນາະ, ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຂາຍ ຫຼືວ່າເຂົາຫັ້ນບໍ່ໃຫ້ອັນເອົາເງິນເວລາເຂົາເຮັດວຽກ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່? ແລ້ວກໍເລີຍເດືອດຮ້ອນ ເຂົາມາດ່າ ແມ່ນບໍ່? ເປີດສົກຮຽນໃໝ່ນີ້ ຂ້ອຍມີຂໍ້ສົງໄສຢູ່ສອງສາມຂໍ້ທີ່ຂ້ອຍຢາກຈະຖາມໝວດເຈົ້າ. ອັນນີ້ຄືການຖາມເດີ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃສ່ໃຜເດີ ວົງເລັບ ນີ້ຄືຄຳຖາມ. ຂ້ອຍສົງໄສມາຕະຫຼອດວ່າ ເວລາເປີດສົກຮຽນໃໝ່ ເວລານັກຮຽນຮຽນຈົບ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍໄດ້ຍິນວ່າ ປີນີ້ນັກຮຽນຢູ່ແຂວງນີ້ ເມືອງນີ້ ມີຕົວເລກເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ຈະຕ້ອງໄປຮຽນຢູ່ປະເທດນັ້ນປະເທດນີ້ ມີເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ຕົວເລກ ເສັງເອົາ ໃຜໄດ້ລະໄປ. ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍໄດ້ຍິນ. ແຕ່ພໍຮອດເຂົ້າຮຽນຍາມໃດ ລູກເຈົ້າລູກນາຍ ຫຼືລູກຄົນມີເງິນ ແມ່ນໄດ້ຕົວເລກທັນທີ ໂດຍທີ່ເຂົາເສັງກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າເຂົາຊິໄດ້ທີໜຶ່ງ ເຂົາຄືໄດ້. ນີ້ຄືຄຳຖາມ ນີ້ຄືຄຳຖາມ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃສ່ໃຜ. ຫຼືວ່າມັນເປັນມາແບບອັດຕະໂນມັດ ທີ່ຜູ້ທີ່ຢູ່ເທິງຈະຕ້ອງມີສິດກ່ອນ? ກໍບອກໃຫ້ຂ້ອຍຮັບຮູ້ກໍໄດ້ ກໍຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຕິທ້ວງໃດໆ ເພາະວ່າຂ້ອຍແຄ່ຖາມ. ເພາະວ່າຂ້ອຍເຫັນຫຼາຍປະເທດທີ່ເຂົາຈະເລີນແລ້ວ ເຂົາຈະໃຫ້ນັກຮຽນນີ້ໄປເສັງ ເສັງແລ້ວໃຜໄດ້ທີໜຶ່ງ ຈັ່ງມີຕົວເລກໃຫ້ເຈົ້າໄປຮຽນຕ່າງປະເທດ ຫຼືປະເທດນັ້ນປະເທດນີ້ ລັດຊອກຣັດເຊຍ ຫວຽດນາມບໍ ຈີນບໍ ທີ່ເຮົາມີສັນຍາສົ່ງນັກຮຽນໄປຮຽນ ເປັນນັກຮຽນແລກປ່ຽນຂອງເຂົາ. ແຕ່ທີ່ນີ້ຂ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍເຫັນມີການເສັງ ຫຼືວ່າຄົນທຸກໆນັ້ນໄດ້ຕົວເລກ ແຕ່ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນ ຄືວ່າແຫຼະ ໄດ້ ຄືໄດ້ ມັນໄດ້ຈັ່ງໃດ ທັງໆທີ່ເຂົາກໍຮຽນບໍ່ໄດ້ເກັ່ງ. ນີ້ຄືຄຳຖາມທີ່ຝາກໄວ້ ຊ່ວຍກະລຸນາຜູ້ໃດທີ່ຮູ້ນະຕອບໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ ຫຼືມີເງິນຊື້ເອົາບໍ່ ຫຼືເປັນລູກເຈົ້າລູກນາຍແລ້ວໄດ້ໂລດບໍ່ ຫຼືແນວໃດ ກໍບອກໄວ້ໂລດ. ໄອ້ພວກລູກຂີ້ທຸກທັງຫຼາຍ ຈັ່ງບໍ່ຕ້ອງມີຄວາມຫວັງ ຈັ່ງບໍ່ຕ້ອງຮຽນໃຫ້ມັນເມື່ອຍ. ບອກໄວ້ໂລດ ບອກລົງໃນເຟສບຸກນີ້ໄວ້ ຫຼືວ່າບອກປະກາດອອກມາເລີຍກໍໄດ້ວ່າ ພວກລູກຂີ້ທຸກທັງຫຼາຍ ບໍ່ຕ້ອງຮຽນໃຫ້ມັນເມື່ອຍ ເຂົາບໍ່ເອົາ ບໍ່ມີເງິນຈ້າງ ເຂົາບໍ່ເອົາ. ບອກໄວ້ຈັ່ງຊີ້ໝົດ ມັນຈັ່ງບໍ່ຕ້ອງຮຽນໃຫ້ມັນເມື່ອຍ ໃຫ້ແຕ່ຜູ້ທີ່ເຂົາມີຮຽນ ບອກໄວ້ໂລດເນາະ. ອັນນີ້ຄືຄຳຖາມເດີ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃສ່ໃຜເດີ ວົງເລັບໄປອີກບາດໜຶ່ງ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຄີຍເວົ້າໃສ່ໃຜ ຂ້ອຍຖາມຊື່ໆ ເພາະວ່າຂ້ອຍສົງໄສ ຂ້ອຍສົງໄສໃນໃຈຂ້ອຍມານີ້ຫຼາຍປີແລ້ວ. ຂ້ອຍເຫັນລູກຫຼາຍໆຄົນທີ່ຮຽນເກັ່ງ ໄດ້ໄປຮຽນຕໍ່ຕ່າງປະເທດ ໂດຍທີ່ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍໄດ້ຍິນວ່າ ເອົາ ສົມມຸດເມືອງອຸທຸມພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ກໍໄດ້ ເອົາ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ <coughs> ມີຕົວເລກຢູ່ 10 ຕົວເລກ ເມືອງອຸທຸມພອນສອງຕົວເລກ ໃຜໄດ້ທີໜຶ່ງໄປ ເສັງແມ່ງຄັດກະໂລດ 1000 ຄົນ ເອົາ 10 ຄົນ ຫຼືວ່າ 10000 ຄົນ ເອົາ 10 ຄົນຈັ່ງຊີ້ ມີບໍ່? ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເຫັນ ແລະຂ້ອຍກໍເຫັນພວກລູກຂີ້ທຸກທັງຫຼາຍ ເສັງໄດ້ທີໜຶ່ງ ທີໜຶ່ງຕັ້ງແຕ່ຮຽນຈົນກະທັ່ງຈົບ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີຕົວເລກສົ່ງ. ແຕ່ຜູ້ທີ່ເປັນລູກເຈົ້າລູກນາຍ ແລະຜູ້ທີ່ມີເງິນໄດ້ໄປ ທັງໆທີ່ຮຽນກະບໍ່ເປັນຕາເລື່ອງ. ຂ້ອຍຖາມ ອັນນີ້ຄືຄຳຖາມ ແລະຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃສ່ໃຜ ເຫັນອີ່ຫຼີ ເຫັນໃນຕາຕົວເອງວ່າເຂົາໄດ້ໄປ ງົງຄືກັນ ງົງ. <coughs> ເຊິ່ງຊຸມເຈົ້າເຊື່ອບໍ່ວ່າຄຳຖາມນີ້ຂ້ອຍເຄີຍຖາມຕຳຕໍ່ຕຳ ໂຕຕໍ່ໂຕ ກັບຜູ້ທີ່ມີສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງ ແລະເຂົາບໍ່ສາມາດຕອບຂ້ອຍໄດ້. ຂ້ອຍເຄີຍຖາມ ແຕ່ເຂົາບໍ່ສາມາດຕອບຂ້ອຍໄດ້. ຜູ້ທີ່ຮູ້ຈັກ ຜູ້ທີ່ມີຄວາມຮູ້ສູງ ເຂົາບໍ່ສາມາດຕອບຂ້ອຍໄດ້. ຂ້ອຍຢາກໄດ້ຄຳຕອບວ່າ ມັນແມ່ນຄວາມຈິງບໍ່ ຫຼືເຂົາເວົ້າເອົາ ຫຼືຂ້ອຍຄິດເອງ ມັນແມ່ນຄວາມຈິງຢູ່ບໍ່? ທີ່ຄົນເຫຼົ່ານີ້ເຖິງຊິຮຽນໄປກໍບໍ່ມີຄວາມໝາຍ ເຖິງຊິເກັ່ງກໍບໍ່ມີຄວາມໝາຍ ຄັນບໍ່ມີເງິນແລ້ວກໍບໍ່ມີເສັ້ນມີສາຍ ມັນແມ່ນຄວາມຈິງຢູ່ບໍ່? ຫຼືຂ້ອຍຄິດເອງ ຫຼືເວົ້າເອົາ? ອັນນີ້ຂ້ອຍຝາກຖິ້ມທ້າຍໄວ້.
ສຸດທ້າຍໃຫ້ໝູ່ເຈົ້າເອົາໄປຄິດ ແລ້ວກະລຸນາຄອມເມັນຂ້ອຍແດ່ ວ່າສິ່ງທີ່ຂ້ອຍເວົ້ານັ້ນມັນຜິດພາດບໍ່ ຫຼືມັນຜິດບ່ອນໃດ. ຄັນວ່າສິ່ງທີ່ຂ້ອຍເວົ້າມາທັງໝົດໃນນີ້ມັນຜິດ ຂ້ອຍກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພດ້ວຍ ເພາະວ່າຂ້ອຍກໍເວົ້າຕາມທຳມະດາພາສາຂອງປະຊາຊົນທີ່ໂງ່ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ຈັກຫຍັງ ກໍເລີຍມີຄຳຖາມຢາກຖາມຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ມີຈຸດປະສົງທີ່ຢາກຈະທຳຮ້າຍໜ່ວຍງານໃດ ຫຼືຢາກເວົ້າໃສ່ໃຜທັງສິ້ນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຂ້ອຍກໍຢາກຝາກໄວ້ ເອົາ <coughs> ຝາກໄວ້ສ່ຳນັ້ນສຳລັບຄລິບນີ້. ຜູ້ໃດມີຄວາມຄິດຄວາມເຫັນແນວໃດ ກະລຸນາຄອມເມັນຢູ່ລຸ່ມວິດີໂອນີ້ ແລ້ວຂ້ອຍຊິໄປເລາະອ່ານນຳຫຼັງເດີ. ສຳລັບບັກຫ່າອີຫ່າໃດທີ່ເຂົ້າໄປດ່າ ດຽວກູເຂົ້າໄປເລາະບລັອກນຳຫຼັງ. ມຶງຊັງກູຫຼາຍເຊີນຕາຍເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍລາໄປແລ້ວ.